ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีสุนัขตัวหนึ่งชื่อจ๋าย และหมูตัวหนึ่งชื่อปุ้ม ทั้งสองอาศัยอยู่ในฟาร์มเดียวกัน แต่มีนิสัยต่างกันอย่างสิ้นเชิง เจ้าสุนัขจ๋ายขี้ระแวง ชอบเฝ้าบ้าน และเห่าเสียงดังทุกครั้งที่มีคนแปลกหน้าเข้ามา ส่วนเจ้าหมูปุ้ม สุภาพ ใจดี ขยันช่วยงานในฟาร์ม ไม่เคยเห่า ไม่เคยโวยวาย วันหนึ่ง เจ้าจ๋ายแอบนินทาหมูปุ้มกับสัตว์ตัวอื่นว่า ดูสิ หมูปุ้มวันๆ เอาแต่กินนอนกลิ้งอยู่ในโคลน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สัตว์อื่นๆ ฟังแล้วเริ่มรู้สึกดูถูกหมูปุ้มไปตามๆ กัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟาร์มเกิดไฟไหม้ในช่วงดึก ทุกคนแตกตื่น สัตว์ต่างๆ วิ่งหนีอลหม่าน เจ้าสุนัขจ๋ายรีบเห่าเสียงดังปลุกเจ้าของฟาร์ม ส่วนเจ้าหมูปุ้มไม่หนี แต่กลับช่วยดันรั้วไม้เปิดทางให้ลูกสัตว์ตัวเล็กๆ หนีออกมาได้ เมื่อไฟสงบ เจ้าของฟาร์มมองดูสัตว์ทั้งสองตัวแล้วพูดว่า เจ้าจ๋ายเห่าเสียงดังจนพวกเราไม่หลับ แต่นั่นก็ช่วยให้เรารู้ทันไฟ ส่วนเจ้าปุ้ม ช่วยชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆ ได้หลายตัว แม้จะต่างกัน แต่ทั้งสองก็มีค่าคนละแบบ วันต่อมาสัตว์ในฟาร์มต่างก็เข้าใจว่า ไม่ควรตัดสินใครจากสิ่งที่ตนไม่เข้าใจ เพราะทุกตัวล้วนมีหน้าที่ของตัวเอง และคุณค่าที่แตกต่างกัน ข้อคิดของเรื่องนี้ อย่าดูถูกผู้อื่น เพียงเพราะเขาไม่เหมือนเรา ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง การทำดีไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ขอแค่ตั้งใจจริง ใครๆ ก็เห็น